สวัสดีค่ะนักเรียนวันนี้เรามาเจอกันอีกแล้วนะคะ ในวิชาภาษาไทย ชั้นประถมศึกษาปีที่3นะคะ ทบทวนเรื่องการแต่งประโยคเพื่อการสื่อสารต่อจากคราวที่แล้วนะคะ โดยครูจริยาไร้บางยางค่ะ ประโยคแบ่งออกเป็น6ชนิดนะคะที่ครูเคยพูดมาแล้วนะคะ วันนี้ครูจะทบทวนอีกครั้งนะคะ1ประโยคบอกเล่า 2ประโยคปฏิเสธ 3ประโยคคำถาม 4ประโยคคำสั่ง 5ประโยคความต้องการ 6ประโยคขอร้อง นักเรียนเราได้ ทบทวนไปแล้วนะคะ ทีนี้ครูจะมาต่อจากเมื่อวานนะคะ3ประโยคคือ ประโยคคำสั่งนะคะ ประโยคคำสั่ง เป็นประโยคที่มีเนื้อความบอกให้ผู้ฟังปฏิบัติตาม ให้ทำในสิ่งใดสิ่งหนึ่ง หรือไม่ให้ทำในสิ่งใดสิ่งหนึ่งนะคะ เช่น ห้ามทิ้งขยะลงในลำคลอง อย่าเล่นในห้องเรียน นะคะ นักเรียนก็เข้าใจนะคะ ถ้าทิ้งขยะเลยลงลำคลองเป็นไงคะนักเรียน แม่น้ำก็เน่าเสียนะคะ สัตว์น้ำต่างๆก็จะตายนะคะ เพราะไม่มีอากาศหายใจใช่ไหมคะ อย่าเล่นในห้องเรียน ถ้านักเรียนวิ่งเล่นในห้องเรียนเป็นไงคะ ในห้องเรียนมีโต๊ะมีเก้าอี้เกะกะใช่ไหมคะ นักเรียนถ้าหกล้มไป ศีรษะไปฟาดกับมุมโต๊ะ นักเรียนก็ ศีรษะแตกนะคะ เลือดไหลต้องไปโรงพยาบาลนะคะ ต่อไปดู5ประโยคแสดงความต้องการนะคะ ประโยคที่มีเนื้อความบอกถึงความต้องการให้ผู้อื่นได้รับรู้ ซึ่งมักมีคำว่าต้องการ ปรารถนา ประสงค์ อยู่ในประโยคนะคะ เช่น แม่ต้องการให้ฉันไปตลาด คือแม่ใช้ให้เราไปตลาดนะคะ เพื่อจะไปซื้อของนะคะ น้องอยากดูการ์ตูนนะเพราะน้องชอบการ์ตูนก็อยากดูนะคะ นี่คือความต้องการนะคะ ต่อไปประโยคขอร้องนะคะ ประโยคที่มีเนื้อความขอให้ผู้ฟังทำสิ่งใดสิ่งหนึ่ง ให้ผู้ฟังจะทำหรือไม่ก็ได้ ซึ่งมักมีคำว่า กรุณา โปรด วาน ช่วย อยู่หน้าประโยคนะคะ เช่นช่วยเปิดประตูให้ฉันหน่อย คืออาจจะถือของพรุงพรังนะคะไม่มีมือที่จะเปิดประตูหรือว่าประตูปิดแน่นไปนะคะเปิดไม่ได้ก็ขอให้คนอื่นช่วยให้นะคะให้ช่วยให้เปิดนะคะ ต่อไปได้โปรดฉีดวัคซีนให้คุณพ่อด้วยค่ะนะคะ คือคนที่บางคน ไม่ได้ไป โรงพยาบาลนะคะอาจจะมาฉีดที่บ้าน หรือบอกให้หมอช่วยฉีดด้วยก็ได้นะคะ ทีนี้ให้นักเรียน ตอบให้ถูกต้องกับประโยคที่กำหนดให้นะคะ นักเรียนดูนะคะมีประโยคบอกเล่าประโยคคำถามประโยคปฏิเสธประโยคคำสั่ง ประโยคแสดงความต้องการและประโยคขอร้อง ครูจะอ่านเนื้อหานักเรียนแล้วให้นักเรียนบอกว่าเป็นประโยคอะไรนะคะคิดดูดีๆนะคะ ประโยคบอกเล่าเอาทบทวนประโยคบอกเล่าคือเล่าเรื่องให้ผู้อื่นทราบใช่ไหมคะ ประโยคคำถามถามไปเพื่อให้ได้คำตอบ ส่วนประโยคปฏิเสธไม่ยอมรับ นะคะในสิ่งที่ ตนทำนะคะหรือประโยคคำสั่งสั่งให้ทำเขาสั่งให้เราทำอะไรเราก็ต้องปฏิบัติใช่ไหมคะ แสดงความต้องการคือเราอยากได้อะไรเราก็ต้องพูดออกมานะคะว่าต้องการอะไร แล้วก็ประโยคขอร้อง คือ ขอร้องให้คนอื่นทำในสิ่งที่ถูกต้องนะคะ นักเรียนดูนะคะ 1แม่ไปตลาดเมื่อวานนี้ นะคะ เป็นประโยคอะไรคะนักเรียน ประโยคบอกเล่าใครถูกใครตอบถูกคะ ประโยคบอกเล่าเห็นไหมคะนักเรียนแม่ไปตลาดเมื่อวานนี้คือบอกให้คนอื่นทราบว่า แม่ก็ไปตลาดนะคะ ข้อ2ใครไปกินข้าวกับฉันบ้าง ใครอยู่ในประโยคนะคะอยู่หน้าประโยค ก็แสดงเป็นประโยคคำถามนะคะต่อไปข้อ3กรุณาถอดรองเท้าก่อนนักเรียนว่าเป็นประโยคอะไรคะกรุณาโปรด นะคะ ช่วยเป็นประโยคอะไรคะดูนะคะ ประโยคขอร้องใช่ไหมคะนักเรียนประโยคขอร้องเนี่ยถ้านักเรียนพูด จะต้องมีคำว่าค่ะครับ เพื่อความไพเราะและสุภาพนะคะ ต่อไปข้อ4อย่าวิ่งเล่นในห้องเรียน คำว่าอย่าอยู่ในประโยคอะไรนักเรียนคิดได้ไหมคะตอบครูสิคะว่าเป็นประโยคอะไร เอาเรามาเฉลยกันนะคะ ประโยคคำสั่งเห็นไหมคะนักเรียนอย่าห้ามนะคะนี่คือประโยคคำสั่ง ต่อไปดูข้อ5พ่อต้องการให้ลูกเรียนหมอ เป็นประโยคอะไรคะ มีคำว่าต้องการอยู่ในประโยค เรามาดูสิคะว่าเฉลยนักเรียนจะตอบถูกไหม ประโยคแสดงความต้องการนะคะเพราะมีคำว่าต้องการนะคะ ต่อไปข้อ6ฉันไม่ไปเที่ยวกับเธอหรอกนะคะ นักเรียนจำได้ไหมคะว่าในประโยคไม่มีคำให้มีคำว่าไม่ ไม่ใช่ไม่ได้นะคะ เรียกว่าประโยคอะไรคะ นักเรียนตอบครูหน่อยสิ นักเรียนตอบแล้วใช่ไหมคะดูสิคะว่าถูกไหม ประโยคปฏิเสธนะคะต่อไปข้อ7น้องกินข้าวกับไข่เจียว นะคะ นักเรียนว่าเป็นประโยคอะไรคะ บอกให้คนอื่นทราบ พอจะ นึกได้ไหมคะลองตอบดูค่ะ แล้วมาดูเฉลยว่าตรงกับที่นักเรียนตอบไว้ไหม ประโยคบอกเล่านะคะคือบอกให้คนอื่นทราบว่าทำอะไรอยู่ ต่อไปข้อ8ห้ามเลี้ยวขวานะคะคำว่าห้าม นักเรียนนึกได้ไหมคะว่าเป็นประโยคอะไร ตอบแล้วใช่ไหมคะดูนะคะ ประโยคคำสั่งค่ะห้ามอย่าจงนะคะถ้าคำเหล่านี้อยู่ในประโยคเป็นประโยคคำสั่งนะคะ ต่อไปทำไมเธอไม่ยอมทานข้าว นักเรียนดูสิคะว่าประโยคนี้เป็นประโยคอะไร นักเรียนนึกไว้ในใจนะตอบไว้ก็ได้นะคะ มาเราเฉลยกันค่ะ ประโยคคำถามนะคะถามว่าทำไมนะคะ มีคำว่าทำไมอะไรใครที่ไหนอย่างไรกี่หรือนะคะนี่คือประโยคคำถาม ดูข้อ10ข้อสุดท้ายนะคะ ผมอยากมีรถจักรยาน นักเรียนดูสิคะว่าเป็นประโยคอะไร ประโยคแสดงความต้องการค่ะนักเรียน10ข้อนี้ใครตอบได้ถูกหมดคะ มีไหมคะ ทีนี้นักเรียนมาดูในหนังสือกันนะคะ ให้นักเรียนบอกชนิด ของประโยคในช่องว่างนะคะและนักเรียนตอบลงไปด้วยนะคะข้อ1ภาคอีสานอากาศร้อนจัดเป็นประโยคอะไรคะ ดูในหนังสือนะคะในแบบหัดหน้า132นะคะข้อ2เธอจะไปเที่ยวกับฉันไหม เป็นประโยคอะไรคะ คำถามใช่ไหมคะต่อไปเราไม่ควรไปโรงเรียนสาย มีคำว่าไม่อยู่ในประโยคนะคะเป็นประโยคปฏิเสธนะคะใครจะกินขนมบ้างใครอยู่หน้าประโยคแสดง ความ ต้องการคำตอบนะคะ คือประโยคคำถาม ต่อไปห้ามนำสุนัขเข้ามาในร้านอาหาร คำว่าห้ามเป็นประโยคคำสั่งนะคะ ต่อไปกรุณาถอดรองเท้าก่อนเข้าห้อง มีคำว่ากรุณาโปรดช่วยเป็นประโยคขอร้องนะคะ ต่อไปคุณควรเลิกสูบบุหรี่เพื่อสุขภาพที่ดีของตนเอง นี่ก็เป็นการขอร้องนะคะ ต่อไปออกไปยืนข้างนอกเดี๋ยวนี้ นะคะ ออกไปยืนข้างนอกเดี๋ยวนี้เป็นคำสั่งนะคะ ประโยคคำสั่ง ใครเป็นเจ้าของโทรศัพท์เครื่องนี้ นะคะ ใคร เป็นประโยคคำถามต้องการคำตอบนะคะ ข้อ10ฉันไม่เคยเอารัดเอาเปรียบผู้อื่น เขามีคำว่าไม่อยู่ในประโยคเป็นประโยคปฏิเสธนะคะ ทีนี้นักเรียนดูข้อ4ให้นักเรียน นำคำมาแต่งประโยคตามชนิดที่กำหนด ดีใจให้นักเรียนบอกเป็นประโยคบอกเล่านะคะแต่งเป็นประโยคบอกเล่าจะได้ว่าฉันดีใจที่คุณแม่ซื้อตุ๊กตาให้ หรือฉันดีใจที่ฉันสอบได้ที่หนึ่งนะคะ ต่อไปข้อ2เกียจคร้านนักเรียนต้องเอามีคำว่าเกียจคร้านอยู่ในประโยคนะคะ อาจจะบอกว่าผู้ใหญ่ไม่ชอบ ไม่ชื่นชมนักเรียนที่เกียจคร้าน หรือ น้องเป็นคนเกียจคร้านไม่ยอมทำการบ้านนะคะ ต่อไปคำว่าทะเลนะคะใครจะไปเที่ยวทะเลกับผมบ้างหรือนักเรียนจะแต่งนอกเหนือนี้ก็ได้นะคะแต่ให้มีใครทำไมที่ไหนอะไรอย่างเงี้ยนะคะเป็นประโยคคำถามนะคะ ต่อไปการบ้าน การบ้านคือประโยคคำสั่งนะคะ นักเรียนต้องบอกรู้ว่าก็สั่งยังไงนะคะมีการบ้านก็ต้องบอกว่า ลูกต้องไปทำการบ้านเดี๋ยวนี้นะคะจึงจะได้ออกไปวิ่งเล่นกับเพื่อน หรือว่าต้องทำการบ้านให้เสร็จภายในวันนี้นะคะ นี่คือประโยคคำสั่ง ต่อไปกรุณาหรือประโยคขอร้อง กรุณาซื้อไอศกรีมให้ผมหน่อยครับนะคะต้องมีคำว่าค่ะครับนะคะ จะเป็นคำที่สุภาพ ทีนี้ครูจะมาสรุปนะคะว่าประโยคบอกเล่านะคะคือบอกให้ทราบว่าใครทำอะไรนะคะต่อไปประโยคปฏิเสธจะมีคำว่าไม่ไม่ใช่ไม่ได้อยู่ในประโยค ประโยคคำถามก็คือตั้งคำถามให้ตอบนะต้องการคำตอบนะคะ ประโยคขอร้องมักมีคำว่าโปรดกรุณาช่วยและนักเรียนต้องลงท้ายด้วยว่า ครับค่ะนะคะเพื่อความสุภาพไพเราะนะคะ ต่อไปประโยคคำสั่งต้องการ ให้ทำตามที่บอกหรือประโยคต้องการก็คืออยากได้อะไรคือความต้องการเราก็พูดออกไปนะคะ ทีนี้ให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดท้ายบทนะคะ ข้อ1ถึงข้อ10นะคะ ครูจะเฉลยเลยนะคะ เพราะว่ามันไม่มีเวลาแล้วนะคะนักเรียนดูข้อ1ข้อใดเป็นประโยค นะคะ นักเรียนดูปลาทอดไก่ขัน นกน้อย กระต่ายป่านะคะ ปลาทอด ทอดนี่เป็นคำกริยาต้องการกรรมใช่ไหมคะ เพราะฉะนั้นปลาทอดไม่เป็นประโยคนะคะ ไก่ขัน ขันไม่ต้องการกรรม ไก่ขัน พอบอกว่าไก่ขันนักเรียนก็ทราบแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นข้อนี้คือข้อ2นะคะ นักเรียนดูด้วยนะคะ ต่อไปข้อ2ประโยคใดมีกรรมของประโยค นักเรียนดูนะคะว่าวิ่ง ยิ้ม นะหกล้ม นี่ไม่ต้องการกรรม เพราะฉะนั้นข้อที่ถูกก็คือเด็กดื่มน้ำนะคะ เด็กเป็นประธาน ดื่มเป็นกริยา น้ำเป็นกรรมนะคะ ต่อไปดูข้อ3ข้อใดเป็นประโยคบอกเล่า ประโยคบอกเล่าคือ ทุเรียนมีกลิ่นแรงนะคะ นี่คือประโยคบอกเล่า แต่ข้อหนึ่งเนี่ยผมไม่ชอบทุเรียนไม่นี่ประโยคปฏิเสธนะคะ ใครจะกินทุเรียนบ้างนี่ประโยคคำถาม และช่วยกินทุเรียนหน่อยนี่ประโยคขอร้องนะคะ ต่อไปข้อ4ข้อใดเป็นประโยคคำถาม คุณไปเที่ยวกับผมไหม ทะเลมีคลื่นสูง2 เมตร ห้ามเดินลัดสนาม โปรดอย่าทิ้งขยะลงบนพื้น ข้อไหนคะเป็นประโยคคำถาม คือข้อ1ใช่ไหมคะ คุณไปเที่ยวกับผมไหมนะคะ มีคำว่า ไหม ใคร อย่างไรนะคะ ต่อไปข้อ5ข้อใดเป็นประโยคคำสั่ง นะคะคำสั่งประโยคคำสั่งก็มีการสั่งให้ทำอะไรได้ตามที่เขาจะสั่งมานะคะ อย่างข้อ1ใครอยากทำอะไรก็ได้ นี่เป็นประโยคบอกเล่านะคะ ใครหมายถึงไม่ได้หมายถึงคำถามนะคะ คือใครคือทุกคนน่ะจะทำอะไรก็ได้นะคะ ใครนี้หมายถึงอย่างนั้นนะคะ ต่อไปข้อ2ใครกันนะที่เก็บแหวนได้ อันนี้เป็นประโยคคำถาม เขาจำเพาะเจาะจงว่าใครกันที่เก็บแหวนได้นะคะ ต่อไปข้อ3ใครก็ตามห้ามมาเล่นตรงนี้ นี่หมายถึงบุคคลทั่วไปว่า ใครจะมาเล่นตรงนี้ไม่ได้ทั้งนั้นนะคะ ไม่ใช่คำถามนะคะ ใครๆก็มากันเต็มไปหมด นี่ก็เหมือนกันไม่ใช่เป็นคำถาม เป็นคำที่บอกว่า ใครๆนี่หมายถึงว่าทุกๆคนนะมาในงานนี้มากันเยอะมากนะคะ ต่อไปดูข้อ 6 นะคะข้อใดเป็นประโยคปฏิเสธ 1 น้ำท่วมพื้นที่การเกษตรนี่เป็นประโยคบอกเล่านะคะ ชาวนายังไม่ได้เกี่ยวข้าว คำที่อยู่ในประโยค คำว่าไม่ได้นี่ก็จะเป็นประโยคปฏิเสธนะคะเพราะฉะนั้นข้อ 6 ก็คือประโยคปฏิเสธนะคะ ต่อไปข้อ 7 จงเติมประโยคต่อไปนี้ให้เป็นประโยคบอกเล่านะคะฉันจะไปโรงเรียนนะ ไปยังไงคะที่บอกเล่าวันไหน คำว่าไหนนี่เป็นประโยคอะไรคะคำถามใช่ไหมคะอย่างไร ก็คำถาม ได้ไหมก็คำถามประโยคที่เป็นประโยคบอกเล่าก็กับเธอฉันไปโรงเรียนกับเธอนี่คือบอกให้คนอื่นรู้นะคะ ต่อไปข้อ 8 จงเติมประโยคต่อไปนี้ให้เป็นประโยคปฏิเสธ ฝูงสัตว์ในป่าจุดๆๆเป็นยังไงคะ กำลังจะตาย เขาบอกว่าฝูงสัตว์ในป่ากำลังจะตายนี่คือประโยคบอกเล่านะคะทำไมจึงตายนี่เป็นประโยคคำถาม ฝูงสัตว์ในป่าไม่ตายไม่ตายนี่คือประโยคปฏิเสธนะคะแล้วก็หายไปก็คือบอกเล่าเหมือนกันเพราะฉะนั้นข้อ 8 ก็เป็นข้อ 3 นะคะไม่ตายเป็นประโยคปฏิเสธ ข้อ 9 ประโยคขอร้องในข้อใดใช้ถ้อยคำเหมาะสม เก็บลูกบอลให้หน่อยสิ นะคะ อย่างนี้เหมาะสมไหมคะ ถ้าบอกว่าเอานักเรียนเก็บลูกบอลหน่อยสิอย่างนี้เหมือนกับเป็นประโยคคำสั่งใช่ไหมคะนักเรียนเหมือนกับบังคับว่าช่วยเก็บให้หน่อยอย่างนี้ นะ ไม่เหมาะสมนะคะช่วยเก็บลูกบอลให้ผมหน่อยเถอะ อย่างนี้ก็เหมือนกันนะคะเน้นว่าช่วยเก็บต้องเก็บนะต้องเก็บนะคะต่อไปข้อ 3 ช่วยเก็บลูกบอลให้ผมหน่อยครับ อย่างนี้พูดแล้วเป็นไงนักเรียนน่าฟังใช่ไหมคะ น่าเก็บให้นะคะ เหมาะสมนะคะ โดยมีคำลงท้ายว่าครับ จึงทำให้ น่าฟังและน่าเก็บให้นะคะต่อไปข้อ 10 ข้อสุดท้ายนะคะ นักเรียนควรใช้ประโยคคำสั่งในเหตุการณ์ใด 1. สั่งให้เพื่อนเข้าแถวเป็นระเบียบ 2. สั่งให้แม่ไปทำกับข้าว 3. สั่งให้พ่อเพิ่มค่าขนม 4. สั่งให้พี่ทำการบ้านแทนนะคะ คำสั่งเหตุการณ์ใดที่เหมาะสมที่เหมาะกับนักเรียนคะ สั่งให้เพื่อนเข้าแถวเป็นระเบียบอย่างนี้เหมาะสมไหมคะ เรากับเพื่อนอยู่ในระดับเดียวกันใช่ไหมคะเราสั่งในสิ่งที่ดี ก็นี่เหมาะสมนะคะ น่าจะเป็นเหตุการณ์ที่ดี แต่สั่งให้แม่ไปทำกับข้าว แม่ไปทำกับข้าวเดี๋ยวนี้ เหมาะไหมคะ นักเรียนเป็นลูกนะคะ ไปบังคับพ่อแม่อย่างนั้นไม่ได้นะคะ หรือว่าสั่งให้พ่อเพิ่มค่าขนมก็เหมือนกันนะคะ ไม่เหมาะสมเลย สั่งให้พี่ทำการบ้านนะคะ ก็ไม่ใช่นะคะเพราะนักเรียนต้องทำเองนะคะ การบ้านถึงจะรู้เรื่อง วันนี้ครูจบแล้วนะคะ เรื่องประโยคในการสื่อสาร นักเรียนคนไหนยังไม่เข้าใจบ้างคะ ถ้าไม่เข้าใจนักเรียนไปอ่านซ้ำอีกครั้งหนึ่งนะคะ แล้วก็ฟังคลิปของครูอีกครั้งนะคะ ถ้าเข้าใจแล้วให้นักเรียนทำนะคะ เดี๋ยววันไหนที่มาเจอกันเราก็จะได้มาตรวจให้นะคะ ครูหวังว่านักเรียนคงเข้าใจนะคะ สำหรับวันนี้ครูขอจบเรื่องประโยคเพื่อการสื่อสารนะคะ เดี๋ยวชั่วโมงต่อไปครูก็จะมาเริ่มเรื่องใหม่นักเรียนคอยตามคลิปอีกครั้งหนึ่งนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ